กระบอกรองมะพร้าวที่เห็นอยู่นี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของชาวสวนมะพร้าวที่บ้านลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ แต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวที่เห็นอยู่นี้ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งสินค้าเกษตรที่มีปัญหาในเรื่องของการเก็บผลิตภัณฑ์ให้อยู่ได้นานนะคะ วันนี้หญิงเลยพาคุณผู้ชมมาที่นี่เพื่อมาเรียนรู้การทำมะพร้าวอินทรีย์ค่ะ ส่วนจะเพิ่มมูลค่าได้มากน้อยขนาดไหนต้องติดตามกันค่ะ ช่วงเช้าและเย็นของทุกวัน ชาวสวนมะพร้าวจะนำกระบอกไม้ไผ่ขนาดใหญ่ไปผูกไว้ใต้งวงหรือจันซึ่งเป็นส่วนที่ติดดอกเพื่อรองน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งไหลมาจากการที่ชาวสวนนำมีดไปกรีดค่ะ โดยภายในกระบอกจะมีชิ้นไม้พยอมทำหน้าที่เป็นสารกันบูดตามธรรมชาติ น้ำตาลที่ได้ถูกรวบรวมไว้ในแกลลอนขนาดใหญ่ ก่อนจะนำไปเคี่ยวอุ่นจนเดือด บรรจุเป็นวัตถุดิบ ส่งไปยังโรงงานอุตสาหกรรมด้านมะพร้าว เพื่อผลิตเป็นน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้ป่วยโรคเบาหวาน และกลุ่มผู้รักสุขภาพ เป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดนวัตกรรมปี 2555 ที่คนไทยเป็นผู้คิดค้นค่ะ
ผลิตน้ำตาลมะพร้าวเป็นหลักของจังหวัดสมุทรสงครามเลย
อืมค่ะ ถ้าเทียบกับณปัจจุบันนี้ค่ะ หายไปเยอะไหมคะ เป็นเพราะอะไรถึงได้หายไป
ปัจจุบันนี้มะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวเนี่ย หายไปประมาณสัก 30-40% เนื่องจากว่าโรงงาน เอาแรงงานจากมะพร้าวเนี่ยไปทำงานเป็นภาคอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่ที่พ่อค้าคนกลางนะเอาออกไปขาย ช่วงที่ขายดี ก็จะแย่งกันซื้อก็จะปรับราคาให้สูงขึ้น แต่พอช่วงไหนที่ว่าน้ำตาลมันขายไม่ค่อยดี ก็จะตัดราคาลง
กลุ่มน้ำตาลมะพร้าวก็คือว่าเป็นนวัตกรรมที่เกิดจากน้ำตาลมะพร้าวสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนแอปพลิเคชันหรือว่าการใช้น้ำตาลมะพร้าวออกจากครัวได้เข้ากับ modern lifestyle ซึ่งคนสมัยใหม่ทานน้ำผึ้งแต่ไม่ได้เข้าครัวไปโขลกครกแล้วก็ทำน้ำพริกเหมือนก่อนแล้วนะคะโจทย์ตรงนี้ก็คือว่าเราพาน้ำตาลมะพร้าวออกจากครัวมาแต่งตัวใหม่ modern lifestyle ให้ไปกับคนรุ่นใหม่ได้จริงๆเลย
การทำน้ำตาลมะพร้าวในอดีตถูกแฝงไว้ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผลิตอาหารได้อย่างปลอดภัย ทั้งการนำเอาไม้พยอมใส่ที่ก้นกระบอกรองน้ำตาลเพื่อกันบูด การเคี่ยวด้วยเตาฟืนความร้อนสูงจนเดือด และฟองที่ล้นออกก็เป็นการนำพาเอากากและฝุ่นละอองออกจากน้ำตาล ได้เป็นน้ำตาลที่ไร้สารเจือปน ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดช้า ไม่ทำให้เกิดโรคอ้วนค่ะ ซึ่งเมื่อผ่านขั้นตอนทางเทคโนโลยี ทั้งการลดปริมาณน้ำในผลิตภัณฑ์ และการทำให้อยู่ในสถานะของเหลวข้น ก็ทำให้น้ำตาลมะพร้าวจากสวนอยู่ได้นานขึ้น และเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้หลากหลายกว่าเดิมค่ะ แม้จะวางจำหน่ายได้เพียง1 ปี แต่ก็สามารถสร้างยอดขายทั้งในและต่างประเทศได้มากกว่า1 ล้านบาทนะคะทำให้ราคาน้ำตาลของชาวสวนที่ตกต่ำกลับสูงขึ้นตามไปด้วย จากที่เคยแทบล้มละลายกลับกลายเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะพร้าวอินทรีย์แม่กลองท่าจีน ผลิตวัตถุดิบป้อนโรงงานก่อให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืนในชุมชน นี่จึงเป็นอีกช่องทางที่สามารถขยายไปยังสินค้าเกษตรประเภทอื่นๆ ซึ่งกำลังประสบปัญหาด้านการตลาดและการพัฒนาสินค้าเช่นเดียวกันค่ะ
เพิ่มคุณค่าได้ประมาณเพิ่มอีกประมาณสัก 30% สมมติว่าเราขายอยู่ประมาณสัก70 บาทเนี่ยเราขายได้100อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะ มีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เชื่อว่าภูมิปัญญาประเทศไทยมีมากกว่านี้ นะคะถ้าใครอยู่ในกลุ่มธุรกิจอันไหนลองเข้าไปดูว่าปู่ย่าตายายเราอะอยู่ตรงไหนทำอะไรกันเอาไว้ในโบราณแล้วก็แปลงเทคโนโลยีนิดๆหน่อยๆให้เข้ากับทางด้านชีวิตทันสมัยเนี่ยน่าจะเอาข้อคิดตรงนี้ไปแปรรูปได้ในเกษตรอื่นๆด้วยค่ะ
การผลิตน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ได้รับตรารับรองสากลจากสถาบันด้านเกษตรอินทรีย์ในประเทศอิตาลี ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรป เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงภูมิปัญญาและเทคโนโลยีที่เดินหน้าไปควบคู่กัน แต่ภูมิปัญญาเป็นองค์ความรู้ที่ไม่จบสิ้นนะคะทำให้ชาวบ้านได้นำเอาความรู้บางส่วนที่อยู่นอกเหนือเทคโนโลยีมาแบ่งปันร่วมกับนักวิจัย เพื่อต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนกับผลผลิตของพวกเขาในอนาคต พรวดี ลาธนาดี ไทย PBS รายงาน
โอ้โหท่านผู้ชมคะน่าสนใจมากๆเลยน้องหญิง
ค่ะ
กระปุกนี้เลยใช่ไหมคะเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันเลยค่ะพี่ปุ๊ก เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะได้ทดลองชิมแน่นอนนะคะ หญิงสัญญา <laughs> ค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้ใครมาคุยกับเราบ้างคะเนี่ย
วันนี้นะคะเรามีทั้งคนที่คิดค้นนวัตกรรม
ค่ะ
และคนที่ได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมนะคะ ก็คืออาจารย์สารพีหรือว่าพี่ด่างเราสวัสดีค่ะ แล้วก็ลุงตุ้มนะคะ
ค่ะ
ชาวสวนของเรานะคะ คนเก่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงตุ้มหรือลุงชาญชัยสิทธิขำเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องเริ่มกันที่ลุงตุ้มก่อน
ค่ะ
ลุงตุ้มเนี่ยตอนนี้หลังจากที่เรารวมตัวกันเป็นวิสาหกิจแล้วนะคะพี่ปุ๊กต้องบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยหลังจากที่เขายกเลิกสวนกันไปเพราะมันขายน้ำตาลเนี่ยราคามันถูก แต่ตอนนี้มารวมตัวกันได้แล้วนะคะ เห็นเนื้อเห็นหนังแล้วตอนนี้เนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ก่อนนี้เราก็ประสบปัญหามรสุมมะพร้าวกันมาเนี่ยค่ะลุงตุ้ม
ปัจจุบันนี้คิดว่าชีวิตพวก เกษตรกรที่ทำน้ำตาลเนี่ยก็จะเริ่มดีเข้ามา
ค่ะ
เพราะว่า ราคาที่เราได้ขายไปเนี่ยเริ่ม ดีกว่าเก่า
ดีกว่าเก่านะคะ
แต่ก่อนเนี่ยเราขายเนี่ย แทบจะไม่ได้อะไร
จ้ะ
แทบจะขาดทุน แต่ปัจจุบันนี้เราขายในราคาที่ว่าเราทำผลิตภัณฑ์ที่ว่าออกมาใหม่ๆแปลกๆจากที่ดั้งเดิมที่เราเคยทำเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะทำให้เราขายราคาสูงขึ้นมา เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอีกหน่อย แล้วก็ชีวิตผู้บริโภคก็จะดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีฝ่า
ค่ะ เมื่อก่อนเราก็จะเห็นเป็นน้ำตาลแบบนี้นะคะเป็นน้ำตาลปี๊บ
อันนั้นจะคุ้นเคยอืม
นะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ย มาพัฒนาเป็นน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ทีนี้ต้องไปถามกับพี่ดาแล้วนะคะว่าตัวน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์ถ้าคุณผู้ชมดูสกู๊ปไปเมื่อสักครู่นี้น่าจะพอรู้จักกันบ้างแล้วนะคะแต่ทีนี้อยากให้พี่ดาอธิบายบ้างว่าตัวน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์นั้นมันดียังไงและมันไปตอบโจทย์กับเรื่องของปัญหามะพร้าวในพื้นที่ได้ยังไงบ้างคะ
ความดีของตัวน้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์เนี่ยมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองอยู่แล้ว ว่าน้ำตาลตัวนี้ไม่ใช่น้ำตาลที่แยกอะไรออกมา เรียกว่าเป็นน้ำตาลที่พระให้
พระ
ธรรมชาติเราเรียกว่าพระนะคะคือว่า
ค่ะ
องค์รวมของความเป็นอินทรีย์เสน่ห์อยู่ตรงที่ว่า เราไม่ได้ดึงหรือแยกอะไรออกไม่มีการแปรธาตุ
อืมค่ะ
พอเราไม่ได้แปรธาตุอะไรเนี่ยนะคะก็ความดีของเขาก็เป็นน้ำตาลที่เหมาะกับเลือดของมนุษย์
ค่ะ
หมายถึงว่าเขาจะดูแลมนุษย์เขาจะซึมเข้าเลือดช้าๆ นะคะ
ค่ะ
การซึมเข้าช้าเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างมากเลยพอเข้าช้าปุ๊บเราก็มีน้ำตาลในเลือดน้อย ฉะนั้นคนเป็นเบาหวานก็ทานได้ นะคะ
อืม
แล้วพอมีน้ำตาลอยู่สม่ำเสมอนานๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกหิว ถ้าไม่รู้สึกหิวก็ไม่อยากจะทานอะไรจุกจิกก็จะ
เราจะผอมนะคะ
หุ่นดีเหมือนคนโบราณค่ะ
โอ
อืม้ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไขมันที่สะสมในเส้นเลือดก็แทบจะไม่มีโอกาสสะสมด้วยเพราะไม่มีอะไรจะให้สะสมค่ะ
เดี๋ยวดิฉันขอเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ พี่ปุ๊กลองเลยใช่ไหมคะ
ยินดี
<laughs> ค่ะทีนี้วิธีการที่จะเอาไปใช้เนี่ยค่ะปีแรกหญิงโปรยไปแล้วว่าขายได้เป็นล้านๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จยังไงคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะค่ะ
เราได้ เพื่อนคู่คิดหลายลักษณะด้วยกันค่ะเรามีฐานผลิตของวัตถุดิบที่ซื่อสัตย์แล้วก็น่ารักมากอย่างคุณตุ้มอย่างนี้นะคะแล้วก็กลุ่มอื่นๆเรามีทางด้านลูกค้านะคะที่อยากลองของใหม่
ค่ะ
อืม
ลูกค้าที่แบบว่าอยากมานานแล้วตรงนี้หาไม่ได้ก็จะมีอยู่2กลุ่มด้วยกันจริงๆ3กลุ่มด้วยกันค่ะก็คือกลุ่มแรกนี่จะเป็น เบาหวาน
ค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานพอเห็นแล้วว่าซึมเข้าเลือดช้าก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เราขายได้กลุ่มที่2คือกลุ่มมังสวิรัตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้ใหญ่นะคะคุณปุ๊ก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
เราเก่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากลุ่มนี้จะใหญ่กลุ่มพาเราไปเองค่ะดึงเราไปเองก็ขายได้ดีกลุ่มที่3ค่ะที่เราไม่คิดและเรามองไม่เห็นลูกค้าเนี่ยคือกลุ่มที่ส่งออก
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะกลุ่มส่งออกก็เอาไปทดลองดูเห็น
อืม
ค่ะ
ทดลองอยู่หลายตันแล้วค่ะก็แบบ
โอ้โหคงไม่ทดลองแล้วมั้งค่ะถ้าเกิดหลายตันนี่คือเขา
ค่ะ
สนใจดำเนินการ
ค่ะเขา
ขายจริงๆแล้ว
จ้ะ
ไว้ใจค่ะแล้วเขาบอกว่าเป็นรสชาติแปลกใหม่ซึ่งทางโลกทางด้านตะวันออกต้องการกันแล้วก็ตะวันตกด้วยค่ะก็คือว่าเป็นที่ยอมรับในสากล
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ลุงตุ้มคะอย่างที่หญิงถืออยู่เนี่ยเป็นดอกมะพร้าว
อะไร
พี่ปุ๊กนี่น้ำตาลมะพร้าวที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายหลายสิ่งมาจากนี่ค่ะนี่คือดอกมะพร้าว
นะ อืม ค่ะ
พูดเหมือนรู้อ่ะลุงตุ้มค่ะ
น่าเชื่อถือมากเลยน่าเชื่อถือมากเลยคืออะไรลุงตุ้มอธิบายหน่อยลุง
ค่ะ
อัน
ตุ้ม
ค่ะ
นี้คือ ถ้าทำตามภาษาคน แม่กลองคนแม่กลองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียกงวงตาล
ชาวบ้านอืมอืม อ่าใช่
และหรือว่าจันมะพร้าวเนี่ย
ค่ะค่ะ
จันมะพร้าวอันนี้ เป็นจันที่ว่าพร้อมที่จะให้น้ำหวาน
น้ำหวานอยู่ตรงไหนคะลุงตุ้ม
คือต้องปาด
ป่าดอก
แล้วทีแรกเราเขาจะขึ้นมาตรงๆอย่างนี้
ค่ะ
เราต้อง โน้มลงมา
ค่ะ
โน้มให้เขาก้มลงมาอย่างนี้
ค่ะ
พอเขาก้ม ได้ที่แล้วเราปาดทุกวันแล้วน้ำเขาจะหยดลงมาเราก็จะกระบอกสวมรอไว้
โอ้ ทำยังกรีดยางเลยนะ
คล้ายๆกรีดยาง
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
กรีดน้ำตาล
อันนี้กรีดน้ำตาล
มะพร้าว
ค่ะ
กรีดเอาออกมาให้น้ำหยดออกมา
อื
ค่ะ
ม
ต้องปาดเช้าปาดเย็นทุกวันแล้วก็เปลี่ยนกระบอกทุกวัน
แต่ทีนี้สวนตาลบางที่พี่ปุ๊กสวนมะพร้าวโทษที
ค่ะ
ทำน้ำตาลที่บอกว่าอินทรีย์ไม่อินทรีย์ต่างยังไงต้องให้ลุงตุ้มอธิบายนะคะอย่างแถวบ้านเราเนี่ยค่ะทำให้เป็นอินทรีย์เราเข้มงวดตั้งแต่ขั้นตอนไหนเลยคะ
อืม
คืออย่างอินทรีย์เนี่ยก็คือว่าต้องดูตั้งแต่พื้นที่ หญ้าเนี่ย เราจะต้องไม่ใช้ยาเคมี
อ๋
ค่ะ
ไม่ใช้เคมีฆ่าหญ้า
อ
ดินต้องนิ่มหญ้าต้องขึ้น
ดินต้องโกยเลนขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ บางที่เนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างที่เนี่ย เราใช้กระบอกเป็นกระบอกไม้ไผ่
ค่ะ
กระบอกไม้ไผ่เนี่ยจะเป็นธรรมชาติ
อืม
ใช้ธรรมชาติเอามา ใช้
รองรับน้ำตาลมะพร้าว
รองรับ สิ่งที่ออกมาจากธรรมชาติ
อ๋อดีดีดี
บางที่ก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมเป็นกระบอกพลาสติกเป็นกระบอกพวกไอ้ อะไร
PVC
P
ชีวิต
E P E
PET PET
หลายขนาด
อืมแต่ของเราธรรมชาติแท้ๆก็คือไม้ไผ่เลย
ใช้ธรรมชาติใช้ ไม้ไผ่
โอ้โหทุกขั้นตอน
ค่ะ พอไปถึงขั้นตอนการเคี่ยวนะคะตรงนี้ก็ได้มาตรฐานเหมือน
ค่ะ
แล้วก็
กันนะคะ
เขาจะมี ตัวเนี้ยสมมุติว่าเราน้ำเราออกมาแล้วเนี่ยน้ำตาลเราหยดมาแล้วเนี่ย
จ้ะ
จริงๆแล้วบางตามหลักธรรมชาติคือจะต้องใช้ไม้พยอม
ค่ะ
เอาไม้พยอมเนี่ยเขาจะมีขายหรือว่าเราสมัยก่อนเขาใช้สับเอง สับเอาใส่ก้นกระบอกเพื่อว่าไม่ให้น้ำตาลที่เราหยดลงมาเนี่ย เกิดการบูดหรือเสียเราจะทำให้น้ำตาลเนี่ยใส
อืม ค่ะ
แล้วก็มีรสชาติได้ที่ของเขา
ค่ะ
แต่บางปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้เป็นเคมี
อ๋
ค่ะ
ที่
อ
แล้วแต่ที่เขาใช้ก็คือเคมี
แต่ว่าถ้าเป็นของลุงตุ้ม
ส่วนใหญ่ ต้องเป็นไม้พยอม
นี่ของแท้ดั้งเดิม
ไม่พยอมเท่านั้น
ไม้พยอม
ธรรมชาติธรรมชาติ
นะคะ ตอนนี้ขั้นตอนการเคี่ยวนะคะจากวิถีเดิมๆค่ะพี่ปุ๊กที่เราเห็นเตาตาลนะคะ
อืม ค่ะ
เตาบางบ้านก็จะฝังอยู่ที่พื้นดินแต่ทุกวันนี้เนี่ยทางกลุ่มเนี่ยชาวบ้านเนี่ยยังใช้วิถีชาวบ้านอยู่แต่ว่าเตาเนี่ยมีคุณภาพได้อนามัยได้อินทรีย์แล้วนะคะ
อืม
มีการพัฒนายังไงบ้างลุงตุ้ม
เป็นยังไงคะ
คือเตาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเตาโบราณก็จะเตาก็จะเล็ก
จ้ะ
อืม
ก็คือหลุมก็จะน้อยแต่เตาที่อย่างที่บ้านของผมเนี่ยมันเป็นเตาใหญ่
ค่ะ
ก็จะใช้หลุมเยอะใช้กระทะใหญ่เพราะว่าเคี่ยวน้ำตาลปริมาณมาก
ค่ะ
แล้วก็มีการพัฒนาจากแต่ก่อนใช้ดินก่อแต่นี้ก็ใช้เป็นซีเมนต์
อืมค่ะ
ค่ะเพื่อรองรับในเชิงของการทำเป็นธุรกิจนะมันก็ต้องอุตสาหกรรมนะฮะอุตสาหกรรม
ใช้เป็นซีเมนต์ เป็นธุรกิจ
ค่ะ
ในครอบครัวดีค่ะจะได้ทำได้ทีละประมาณเยอะๆจะได้คุ้มค่าชาวบ้านด้วยเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ต้องให้พี่ดาเล่านะคะเพราะว่าพี่ดาบอกว่าตัวที่มาจุดประกายเนี่ยให้ทำกับตัวมะพร้าวเนี่ยเนื่องจากว่ามะพร้าวเนี่ยมีภูมิปัญญาแฝงอยู่ในขั้นตอนการผลิตทีนี้ตอนนี้ตัวมะพร้าวถือว่าเราต่อยอดได้สำเร็จแล้วหรือยังคะอยากที่จะไปต่อยอดกับผลิตภัณฑ์ด้านอื่นบ้างไหมที่เป็นสินค้าเกษตรเนี่ยค่ะ
จริงแล้วก็มีคนชวนให้ทำหลายอย่างค่ะแต่ยังหลงเสน่ห์อัมพวามะพร้าวอยู่เลย
อืม
แล้วมะพร้าวอย่างเดียวก็ทำได้ตั้งเยอะแยะแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ
เราเองจากเริ่มจากน้ำหวานดอกมะพร้าวก็เป็นความหวานความหวานสามารถทำได้หลายอย่างมาก
เอา
อืม
ขั้น
ไปทำอะไรได้บ้างคะอ่ะผลิตภัณฑ์ตอนนี้หนึ่งละ
ใช่ค่ะพอเราคิดถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ขายเป็นน้ำผึ้งแต่กว่าคนรู้จักตั้งนานฉะนั้นเราไม่รอเราก็เลยเอาความหวานนี้ผสมกับน้ำผลไม้พร้อมดื่มค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะแทนน้ำผึ้งได้เลยเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผสมเป็นน้ำผลไม้พร้อมดื่ม
เป็นฟลู
อ่า
ก็กลายเป็นตัวนี้
อิเลยค่ะ
เป็นตัวนี้
ยี่ห้อฟลูอิ
ใช่ค่ะทำมา4รสชาติด้วยกันนะคะ
ค่ะ
รสชาติก็แบบว่าออกมาสุดๆนะคะแล้ว
เช่น
มะพร้าวมะนาวมาอยู่ด้วยกันค่ะ
ว้าว นี่ดิฉันทำ
หรือว่า ทางด้าน <laughs> น้ำ
ค่ะ
น่าสนใจ
สับปะรดสีทับทิมค่ะ
อ่าค่ะ
โอ้โหน้ำสับปะรดสีทับทิมน้ำสับปะรดดิฉันชอบมากเลยพอสีทับทิม
นี่หนูต้องหยิบ
ค่ะ
นี้ค่ะ
ยิ่งน่าอร่อย
นะคะ2ตัวก็หวือหวาแล้วก็จะมีอีก 2ตัวตามมาก็คือว่าเป็นเสาวรสค่ะ
ใช่ นี่
สวรสอยู่นี่นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีลิ้นจี่อิชิด้วยค่ะ
โอ้ชอบทั้งสี่รสชาติเลยเป็นน้ำผลไม้ที่ดิฉันชอบทั้งสี่
อ่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
รสชาติเลย
นอกจากน้ำผลไม้แล้วของเราก็คิดว่า
ค่ะ
ความหวานนะคะที่สุดยอดเลยนะคะก็คือการหมักนะคะการหมักจนสุดๆเลยนะคะว่าหลังจากแอลกอฮอล์อีกจนสุดๆโมเลกุลที่ดีที่สุดเนี่ยค่ะจะซึมเข้าร่างกายได้ง่ายที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ cider vinegar หรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูหมัก
อืม ค่ะ ก็คือ
cider จากดอกมะพร้าว
โอ้โห เมื่อก่อนเราจะได้ยิน
อืม
apple cider
ค่ะอันนี้ทานยังไงนะคะพี่ดา
อันนี้
ทานเอาดีท็อกซ์นะคะก็คือว่าตวงเอาไว้ฝาหนึ่งก็ใส่น้ำครึ่งแก้วแล้วก็กรึบตอนเช้าอะค่ะ
ไม่ใช่
นะคะเราใช้คำว่าจิบทันสมัยจากภูมิปัญญาโบราณค่ะคุณปุ๊ก
โอ้โห
อืมค่ะ
สรรพคุณมันเป็นยังไงอะพี่ดา
พอเข้าไปก็ไปกระตุ้นระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันร่างกายประการแรกเราจะรู้สึกว่าโอ้ยอยากเข้าห้องน้ำถ่ายดีมาก
โอ้อันนี้ดี
พี่ปุ๊กลองไหมคะ
สมควรค่ะสมควรพี่ชอบนะอยากสุขภาพแข็งแรงนี่คือเป็นลักษณะของการพัฒนาเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ของสินค้านะฮะเป็นสินค้าที่ตอบความต้องการของตลาดได้มีความสะอาดมีความมาตรฐานสูงต่างๆแต่ที่สำคัญน้องหญิงสิ่งที่อยากรู้มากเลยนะคะก็คือเรื่องของการตลาดนะหลายคนบอกโอ้พี่
ค่ะ
อืม
ตุ้มบอกว่าคนเป็นมังสวิรัติก็นิยมคนเป็นเบาหวานก็นิยมนะคะแล้วก็ต่างประเทศเขาคนที่ส่งออกก็สนใจคนที่ทั่วไปที่ชมรายการบอกว่าโอ้โห
ค่ะ
หนึ่งละอยากทำเป็นเหมือนกันที่พูดมาทั้งหมดกับสองอยากหาตลาดเป็นเพราะว่าไม่ได้รู้จักคนเยอะเหมือนคุณดาทำยังไงดี
คือต้องมองโจทย์ให้ทะลุค่ะ
ค่ะ
ว่าเราเนี่ย จะขายที่ไหนแล้วเราต้องนั่งอยู่ในหัวใจของเขาให้เข้าใจของสถานการณ์ของผู้บริโภคว่าเขาต้องการอะไรก่อน
ค่ะ
ค่ะถ้าเราผลิตได้เราต้องการของที่เราผลิตได้ไปให้เขาแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครต้องการของของเราฉะนั้นเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจตรงนี้หัวใจของผู้บริโภคสำคัญมากเลยตรงนั้นเป็นที่ตั้งก่อนจากนั้นมองให้ทะลุว่าจากตรงนั้นเป็นจุดสุดท้ายทำยังไงจะเริ่มได้
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็คือมองให้ทะลุ ว่าเรามีอะไรความเก่งของเราคืออะไร ใครจะทำงานร่วมกับเราเขามีอะไรเก่งแล้วเราก็รวบรวมตรงนี้ให้เป็นองค์รวมด้วยกันแล้วมองให้ทะลุว่าทำยังไงที่จะนำพาความคิดแล้วก็วัตถุดิบที่มีจริงการผลิตที่ไม่มีปัญหานะคะพาไปสู่
ค่ะ
Product ที่ดีค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
พี่ปุ๊กเรามีแขกมาร่วมด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มวิสาหกิจนะคะที่ทำเรื่องของมะพร้าวแล้วก็ประสบผลสำเร็จจากการมาร่วมกันพัฒนาต่อยอดเหมือนกันนะคะคือพี่เยาวเรศศรีสะอาดค่ะเป็นประธานกลุ่มส่งเสริมอาชีพธุรกิจชุมชน น้ำตาลมะพร้าวบ้านคลองแขกสวัสดีค่ะพี่เยาวเรศ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะมะพร้าวของเราเมื่อก่อนนี้เคยเหลือขายไม่ได้ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เมื่อชีวดีเข้ามานะคะทำให้ชุมชนมีชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะและ
อืม
อืม
ที่สำคัญชีวดีนี้สามารถบวกกับภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะคะเพราะว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านสามารถนำมาปรับใช้กับชีวดีได้นะคะเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเป็นน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติจริงๆ
อืม
ไม่มีสารและก็สิ่งเจือปนนะคะเมื่อมีปัญหาแล้วก็คุยกับภูมิปัญญาชาวบ้านทำให้
ค่ะ
ชุมชน มีความสุขขึ้นมาเพราะว่าเราก็ไม่ทิ้งชุมชนแล้วก็ไม่ทิ้งภูมิปัญญาของ
อืม
ชาวบ้านที่มีอยู่
ค่ะ
ค่ะ
การทำสวนแบบอินทรีย์เนี่ยส่งผลดีต่อตัวคนทำสวนยังไงบ้างคะ
ก็ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นเมื่อเราใช้เกษตรอินทรีย์นะคะมันไม่มีสิ่งเจือปนจากสารพิษนะคะ
ไม่ต้องกลัวยาฆ่าแมลงเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าเดี๋ยวจะแพ้อะไรหรือเปล่าไม่มีเลยอืมค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะแล้วก็เหมือนดินเราก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่มันเป็น
ค่ะ
ที่มีแบบความเป็นธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
เมื่อก็อย่างที่บอกว่าดินสิ่งแวดล้อมมันทำให้ดีขึ้น
ค่ะ
เราสามารถที่จะปลูกอะไรได้มากกว่ามะพร้าวค่ะ
ค่ะอยากจะให้ต่อยอดไปยังมะพร้าวเนี่ยเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้นะคะก็ ดีอยู่หลายๆอย่างนะคะอย่างท่านพิดานะคะก็มีความสามารถที่ สามารถปรับนะคะจากน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
ไปทำน้ำตาลไซเดอร์อย่างตอนนี้นะคะทานอยู่นะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
มันทำให้ ตัวเองได้ลองเลยค่ะว่า ประสบความสำเร็จกับสุขภาพด้วยนะคะทานยาหมอมาเยอะแต่พอมา
ดีจริง
ค่ะ
ทานตัวนี้แล้วทำให้รู้สุขภาพเรารู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยค่ะ
ๆค่ะพี่ดาคะนี่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่เขาชมรายการอยู่นะฮะเป็นพี่น้องเกษตรกรเหมือนลุงตุ้มนะฮะเหมือนทางตัวของตัวแทน
ค่ะ พี่เยาวเรศค่ะ
นะคะก็อยากจะร่วมโครงการกับชีวดีแล้วบางคนก็ถามด้วยชีวดีนี่เป็นบริษัทเอกชนเป็น NGO เป็นหน่วยงานราชการเป็นอะไรกันเนี่ยจะเข้าไปรู้จักยังไงจะเข้าไปร่วมงานได้ยังไงฮะ
ค่ะ
เราเป็นเอกชนนะคะชีวาดีค่ะง่ายๆเลยค่ะ
ชีวิตชีวาที่ดี
ชีวิตชีวาที่ดีค่ะทุกคนก็สามารถที่จะมีชีวิตชีวาที่ดีได้
อืม
ค่ะ
เราสนใจรับฟังนะคะกำลังของเราเราเป็นบริษัทเล็กมากเลยค่ะคนในบริษัทของเราทั้งหมดมีอยู่แค่ไม่ถึง10คนนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่เราใช้พลังของชุมชนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พลังของทางด้าน network ทางด้านอุตสาหกรรมอาหารที่ยิ่งใหญ่นะคะสำหรับกลุ่มอื่นเนี่ยเราก็สนใจรับฟังว่าเราจะทำอะไร ช่วยได้บ้างนะคะถ้าเป็นไปได้ลักษณะว่าจะรวมกันเนี่ยเรายังมองว่าทางด้านภาคกลางอะค่ะ ทางด้านสมุทรสงครามสมุทรสาครอย่างน้อยนะคะราชบุรีนครปฐมเป็นลุ่มน้ำแม่กลองท่าจีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เราอยู่บริเวณนี้อยู่แล้วก็เรียกว่ามีประโยชน์ใกล้ชีวาดีมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม
เราก็เปิดรับฟังแต่มีคนจากใต้มาแล้วค่ะสนใจว่าอยากจะได้เทคโนโลยีของทางด้านชีวาดีด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ลองมาคุยกันค่ะ นะคะเพราะว่าเราเองในชีวาดีเนี่ยเราไม่ได้มองแค่นี้นะคะเรายังมีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศอย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็เข้ามารับฟังเราแล้วก็
ค่ะ
อืม
สนใจเราเขาไปจดทะเบียนเรียบร้อยเราด้วยนะคะว่าก็
ค่ะ
อ๋อแล้ว
เชิญเราไปจดด้วยว่าเป็นอินโดนีเซียชีวดีอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยทำให้ไม่ว่าวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามีปัญหาเรื่องของมะพร้าวขาดแคลนนะคะหรือว่ามะพร้าวทะลักเข้ามาอันนี้ก็จะช่วยทำให้มูลค่าของสินค้าของไทยเนี่ยน่าจะยังอยู่ขาย
เยี่ยม อืม
ค่ะ
ได้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม
ตอนนี้กำลังคิดอะไรรู้ไหมนะท่านผู้ชมที่เคารพดิฉันกำลังนึกนะครับเพราะว่าในการสถานีประชาชนจะเคยได้รับเรื่องร้องเรียนอย่างเช่นเวลาที่เป็นหน้ามะนาวเนี่ยพี่น้องจากเพชรบุรีอะไรก็มาร้องเรียนมะนาวล้นตลาดบ้างเพราะมะนาวต่างประเทศเข้ามานะคะราคามะนาวก็ตกต่ำฝากเป็นการบ้านพี่ดาวันนี้น้ำตาลมะพร้าวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจียดเวลาคิดให้มะนาวดิฉันสักนิดหนึ่งเพราะมาทุกปีเป็นประจำ
มะนาวล้นค่ะ
ว่าเอ๊ะถ้าเป็นมะนาวจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะหรือว่าพืชผลทางการเกษตรอื่นๆนะคะบางครั้งก็จะมีบางพื้นที่ที่ปลูกมะละกอเยอะเป็นต้นนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพืชผลทางการเกษตรว่าจะเอ๊ะทำตลาดยังไงจะขายยังไงลองมาแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาปรึกษาพี่ดาได้เนาะ
เราเป็นเทคโนโลยีแล้วก็แบรนด์ด้วยนะคะเป็นบริษัทที่เล่น2อย่างเนี่ยค่ะเล่นเทคโนโลยีเรามี
ดี
innovation อยู่ใน shelf นะคะเราอุบไว้ก่อนค่ะยังไม่บอก
ค่ะ นี
ค่ะทีนี้ต้องให้ลุงตุ้มพูดบ้างว่าคนที่เขาเชื่อว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันยากมันไม่คุ้มกับการที่เขาจะต้องละทิ้งสารเคมีมาหาอินทรีย์นะคะผลผลิตจะขาดทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้ลุงตุ้มจะบอกเขายังไงดีคะเมื่อวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยค่ะ
่ ค่ะ
คือถ้าเกิดคิดว่า จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องหนึ่งต้องใจ ใจต้องมาก่อนใจรักหรือเปล่า
ค่ะ
มีความอดทนหรือเปล่า คือต้องมีใจรักและมีความอดทนพออดทนแล้ว ต่อไปมาก็คือผลสำเร็จก็จะต้องตามมา
อืม
นี่แหละสามตัวเนี่ยคือต้องมีใจรัก บางคนเนี่ยอยากจะทำแต่ใจไม่รัก
ค่ะ
อืม
หรือว่าไม่มีความอดทนพอทำไปได้หน่อยไม่ไหวแล้วฉัน เลิก
อยากจะเสริมจัง
ต้องใจรักอดทน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วความสำเร็จก็จะตามมา
ค่ะใช่
ได้ค่ะ
ค่ะอยากจะเสริมจังเลยค่ะว่าคำว่าใจรักอดทนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเงินซื้อไม่ได้
ค่ะพี่ดา
ใช่
ค่ะความสุขที่ได้จากเกษตรอินทรีย์มันมากมายวันก่อนที่น้องหญิงเข้าไปในสวนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทันทีก่อนที่จะเข้าสวนก็อุ้ยร่มอยู่ไหนหมวกอยู่ไหน
อืม
ร้อนรีบเข้าสวนพอเข้าสวนเสร็จก็หมวกออกไปร่มออกไปไม่ต้องการเย็นมากเลย
ค่ะ
ความสุขสงบอะค่ะที่ได้อยู่ในดินแดนอินทรีย์ค่ะเป็นอากาศบริสุทธิ์เป็นสัมผัสที่เรา สัมพันธ์กับธรรมชาติ
ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ
หญิงคราวหน้าขอเป็นพี่ นะ
พี่บุ๊กจะไปทำอะไรอย่าแย่งงานหนู
พี่อยากจะไปดูด้วยแล้วพี่ก็จะไป
ค่ะ
ชิมด้วย นะขออนุญาตแกะเลยได้ไหมคะพี่ดาคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คือนี่คือเป็นแพคเกจจิ้งหรือเป็นหีบห่อที่เราทำอย่างสวยงามส่งต่างประเทศก็อย่างนี้เลยป่ะคะ
ใช่
ค่ะอันนี้ส่งโรงแรมก็มีค่ะ
นี่ค่ะคนวาดแพ็กเกจอยู่ด้านล่างค่ะ
คนไหนคะ
อายุเพียงแค่8 ขวบเท่านั้น
ที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยนะ
มะพร้าวยิ้มเนี่ยค่ะ
มะพร้าวด้านหน้านิดนึงค่ะลูกมะพร้าวยิ้มสีเขียวด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ใช่ค่ะ
รูปมะพร้าวยิ้มเนี่ย อ๋อนี่เหรอคะ อ๋อ
น้องย่าแฝกนะคะ
เด็กคนนั้นค่ะ
น้องย่าแฝก
เป็นลูกของพี่ดาค่ะออกแบบโลโก้เอง
เป็นคนวาดโลโก้นี่เหรอคะ
ครับ
ย่าแฝกคิดค่าโลโก้แพงไหมคะ ไม่แพง
ไม่แพง
ค่ะ
ด้วยอะไรคะไอติมสองแท่งเหรอคะ นี่
<laughs> ค่ะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่านผู้ชมดูนี่คือลักษณะของตัวเนื้อน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
ก็จะคล้ายน้ำผึ้งเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คนเนี่ยจะชอบเข้าใจผิดพี่ปุ๊กเวลาเราไปกินส้มตำเราจะเห็นเขาจะตักแบบไม่บรรยะบรรยังใช่ไหมคะน้ำตาลมะพร้าว
ว่า น้ำตาลปี๊บ
ใช่คุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่าน้ำตาลปี๊บอย่ากินเยอะมันแพงสมัยเราเด็กๆนะคะแต่ว่าถ้าเราไปเห็นร้านส้มตำอ่ะตักเอาตักเอานั่นมันบางร้านก็ใช้น้ำตาลปลอม
ใช่ อ๋
ใช
เขาเรียกมัน่เป็นน้ำตาลหลอม
อ
อ่าใช่
ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหมคะ
ไม่เป็นแต่คือแต่มันความหวานมันจะน้อย
อืม
คือใช้น้ำตาลทรายกับใบแส
เอาแบะแซอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำสี
ค่ะแต่นี่คือคุณภาพสูง
อันนี้ของแท้
ค่ะ
อ่า
ได้เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าหากว่าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยากเข้าร่วมโครงการก็ดีหรือแม้แต่จะเป็นผู้ที่สนใจอยากจะรับไปจำหน่ายต่อหรือว่าอยากจะซื้อผู้บริโภคเองติดต่อได้ที่ใครยังไงคะ
ติดต่อได้ที่ชีวาดีค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.shivadi.com หรือว่า
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ในโทรศัพท์ที่เขียนเอาไว้นะคะก็มี 0818422193 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดี
ไม่ต้องโทรมาหาหนูนะคะ
เอาละค่ะนี่น้อง
<laughs> อาจจะมีนะคะ
ช่วยได้ช่วยได้นะคะนี่เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เป็นเรื่องของสิ่งดีๆสร้างอาชีพให้กับชุมชนด้วยสร้างงานให้กับพี่น้องเราด้วยนะน้อง
ค่ะ
ค่ะ
หญิงคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่โอ้โหอยากให้น้องหญิงไปทำให้จังเลย
ได้เลยค่ะ
ต้องมีวัตถุดิบยังไงต้องมีเนื้อหายังไงมาเสนอน้องหญิงถึงจะไปทำข่าวให้
ค่ะถ้าเป็นโครงการนะคะที่อย่างที่เห็นเนี้ยต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่เราคิดว่ามันจบแล้วมันตันแล้วแต่ว่าสามารถกลับพลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาได้ใหม่ตรงนี้หญิงก็ไปได้นะคะหรือว่าจะเป็นโครงการดีๆที่จะเอามาบอกต่อกันเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนในชุมชนอื่นๆก็ได้ วันพรุ่งนี้หญิงมีเรื่องราวของการปลูกผักเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชน
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าผักใบเขียวที่เราทานกับสลัดบ้างกับข้าวบ้าง ไปสร้างความสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนเมืองได้ด้วยนะพี่ปุ๊ก
โอ้ฟังน้องหญิงพูดนี่อยากจะตามไปทุกที่ทุกเมื่อเลยนะคะ <laughs> วันนี้ขอบคุณคุณลุงตุ้มขอบคุณพี่ดามากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับสถานีประชาชนในช่วงของสถานีมีดีมาบอกค่ะเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ